วันจันทร์ดวงรายสัปดาห์มาแล้วนะคะ มาดูกันว่าอาทิตย์นี้ตั้งแต่วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาดูกันว่าชาววันจันทร์สัปดาห์นี้จะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างนะคะ เจ้าชะตา อืม เจ้าชะตาเหรอคะ อาทิตย์นี้จะมีอาการ อืม ต้องใช้ความคิดนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยกำลังคิดจะ สร้างบ้านแปลงเรือน กำลังมีความคิดที่อยากจะทำยังไงให้ชีวิตเนี่ยมีพร้อมทุกสิ่ง มีความ พร้อมสมบูรณ์ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กินดีมีสุขนะคะนะ อาทิตย์นี้ชาววันจันทร์ต้องระวังเรื่องน้ำหนักด้วยนะจ๊ะที่รักนะ อาจจะน้ำหนักขึ้นนะคะ ชาววันจันทร์อาทิตย์นี้เนี่ยใช้ความคิดเยอะมากเลยนะคะ แถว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 บ้านหมอจูเขาเรียกว่าฟุ้งนะ <laughs> มีความฟุ้งนิดนึงนะคะนะ อาทิตย์นี้นะ อืม ใครมีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปงานเฉลิมฉลองอะไรไหมคะ บริวารของชาววันจันทร์อาทิตย์นี้นี่ก็รู้สึกว่ามีแต่ปัญหามาให้นำเรื่องมาให้เนาะ คิดเยอะคิดแยะนะคะ อ่า ชาววันจันทร์ อาทิตย์นี้นะคะ ในเรื่องของงานเขาบอกว่าการงานค่อนข้างที่จะโดดเด่น ใครที่ทำงานบริษัทหรือทำงานประจำเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นนะคะ ณ ตัวของคุณเอง เป็นตัวเต็งตัวตึงอยู่ในนั้นเลยนะคะนะ แต่ว่างานอาจจะหนักหน่อย ถามว่าสำเร็จไหมในสิ่งที่ทำสำเร็จนะคะ ใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้มีเกณฑ์ได้ไหม จะได้รับข่าวอย่างด่วนๆเลยนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะได้อาจจะได้งานบริษัทที่มีการร่วมลงทุนระหว่างประเทศ หรืออาจจะเป็นบริษัทของที่เจ้าของกิจการเป็นต่างประเทศได้นะคะ แต่ว่างานจะค่อนข้างหนักหน่อยนะคะที่รักนะ งานหนักหน่อยนะ แต่ถามว่าคุณทำได้ไหมทำได้ค่ะนะ งานเงินการเงินของชาววันจันทร์อาทิตย์นี้ ให้ ระวังหน่อยนะคะ ชาว ซี เอฟ เก่งทั้งหลายนะคะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการซื้อของออนไลน์ F เก่งนะคะนะ F เก่งมือลั่นบ่อยนะคะ อุ้ยหมดช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากเลย จริงค่ะจริงนะ แต่อาจจะมือลั่นหน่อยต้องระงับจิตระงับใจนิดนึงนะจ๊ะที่รักนะ ระวังจะมีค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถซ่อมรานะคะ แล้วก็ซ่อมสุขภาพนะ ชาววันจันทร์นะ งานเงินความรัก ความรัก ความรักเป็นอะไรคะ ชาววันจันทร์มีความใจร้อนใส่กันหรือเปล่า ท่านที่ มีความอยู่กันเป็นครอบเป็นครัวแล้วนะคะนะ อาทิตย์นี้ก็อาจจะอยู่กันเป็นครอบเป็นครัวสุขีสุขสันต์กันดีนะคะ แต่ว่าระวังในเรื่องของเวลาพูดกันเยอะๆแล้วเนี่ย อาจจะทำให้เกิดอารมณ์ร้อนใส่กันได้นะ วันจันทร์อาทิตย์นี้นะ แต่ต้องระวังในเรื่องของอารมณ์หน่อยนะ วันจันทร์นะ นะคะ อืม ส่วนคนโสด คนโสดโสดได้ไหมคะ เออเออไม่ใช่โสดได้ไหมคะสิมีคู่ได้หรือยังคะหมอจูนแหมโสดได้ไหมคะใครอยากโสดหมอจูนมันเหงานะจ้าหมอจูนขอโทษนะ เออมี มีแฟนได้หรือยังมีได้ค่ะอาจจะมีคนมาหยิบยื่นขนมจีบขายขนมจีบให้นะคะนะ บางท่านอาจจะมีชาวต่างชาติเข้ามามีทั้งโซนยุโรปและโซนเอ่อเอเชียได้นะคะ ก็เพราะว่าชาววันจันทร์อาทิตย์นี้นี่ในบางท่านอาจจะลุกขึ้นมาแต่งเนื้อแต่งตัวแลดูสวยมากเลยนะคะนะก็เลยมีคนมาขายขนมจีบนะก็อาจจะเข้ามาทีเดียวเนี่ย มากกว่าหนึ่งคนน่ะนะคะชาววันจันทร์เลยมีอาการที่แบบ เลือกใครดีอะหมอจูนรักนะทุกคนนะอะไรอย่างเงี้ยอยากเก็บเธอไว้ทั้งหมดเลยอะไรอย่างงี้นะคะแต่ถ้าทางแล้วถ้าหากว่ามีเอเชียกับชาวตะวันตกมาอะไรเงี้ยเป็นเอาง่ายๆว่าพูดพูดภาษาปากก็เรียกว่าชาวเอเชียกับฝรั่งมาอย่างเงี้ยชาววันจันทร์บอกเลือกฝรั่งก่อนเลยหมอจูน <laughs> นะอาจจะเลือกอาจจะเลือกของทางทางฝรั่งมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะนะภาษาปากเราเนาะฟังง่ายๆนะก็อาจจะเจอคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาถ้าเป็นท่านเป็นคุณเป็นคนคนผู้ชายที่เกิดวันจันทร์ก็อาจจะมี แม่ม่ายแม่ม่าย ลูกลูกติดอย่างเงี้ยนะคะนะแม่เลี้ยงเดี่ยวเข้ามานะคะเข้ามาสานสัมพันธ์ด้วยส่วนคุณผู้หญิงก็อาจจะมีคุณผู้ชายที่เป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะเข้ามานะ นะคะคบได้ไหมได้ค่ะกก็คุยกันไปก่อนเนาะ ความรักดีนะคะความรักเด่นนะชาวอาทิตย์นะไอชาววันจันทร์นะความรักสุขภาพสุขภาพให้ระวังปวดเอวปวดแข้งขาหลังบ่าไหล่สายตาแพ้แสงสายตาอ่อนล้าใครที่เป็นภูมิแพ้ก็ระวังนิดหนึ่งนะคะช่วงนี้นะ งานเงินรัก สุขภาพโชคลาภโชคลาภอาจจะได้เป็นลาภปากนะคะน่าจะเป็นเป็นลาภปากนะ สื่อนำโชคได้แก่ความฝัน นะคะแล้วก็ใครมีเด็กที่บ้านก็ลองถามเด็กที่บ้านดูแล้วก็ทะเบียนบ้านเลขท้ายโทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชนเนาะเลขหน้าไพ่หมอจูนมี เจ็ด สองหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ศูนย์แปดนะคะสีฟ้าสีแดง และสีเหลืองคือสีนำโชคนะคะใครที่อยากจะไปมูอยากจะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นมามีพระแม่ธรณี มี องค์เทพที่เป็นผู้หญิงเนาะพระแม่อุมาอะไรอย่างนี้แล้วก็ เป็นตะไคร่หรือว่ากุมารอย่างนี้ก็ได้นะคะใครอยากจะได้รับมาบูชาอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะนี่คือดวงรายสัปดาห์ของชาววันจันทร์อาทิตย์นี้คร่าวๆนะจ๊ะเดี๋ยวอาทิตย์มาดูใหม่วันอาทิตย์หน้ามาดูใหม่นะ